สวัสดีครับ ผมลอยชุนพงทอง ถามกันมามากที่สุดเรื่องของการออกกำลังกายแบบ HIIT H I I T สำหรับคนขี้เกียจออกกำลังกายวันละเจ็ดนาทีมันเป็นอย่างไร เดี๋ยวผมจะมาอธิบายในคลิปนี้ครับ แต่ก่อนอื่นนั้นอยากจะย้อนให้ดูเสาหลักของสุขภาพที่ผมเน้นแล้วเน้นอีก ห้า ข้อ อันดับแรกก็คือกินน้อยมื้อ คุณจะกินสองมื้อก็ได้ ไม่จำเป็นต้องกินหนึ่งมื้อแบบผม และจะให้ดีกว่านั้นก็คืออดข้ามวัน ข้อที่สองก็คือกินอาหารที่เหมาะสม คำว่าอาหารที่เหมาะสมนั้น ผมไม่อยากดีเบตไอ้เรื่องพืชกับสัตว์ หลายคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเห็ดไม่ใช่พืช และหลายคนก็ลืมไปว่าดอกไม้ทะเลนั้นมันเป็นสัตว์ แต่สิ่งที่ผมต่อต้านมากที่สุดก็คือวีแกน คือถ้าไม่กินน้ำผึ้งไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าไม่กินไข่ไม่กินนมไม่กินชีสเนี่ย บางลัทธิบ้าขนาดที่ว่าไม่ให้ลูกกินนมแม่ สิ่งที่ผมเน้นก็คือ low net carb อย่ากินแป้งขัดสี น้ำมันพืชขวดใส และอาหารผ่านความร้อนสูง เพราะมะเร็งมันชอบมาก เน้นอาหารออร์แกนิกที่ผ่านความร้อนต่ำ และหลายคนสับสนว่าปลากระป๋องเป็น processed food หรือเปล่า มันก็เป็นแต่ว่ามันไม่ได้ผ่านความร้อนสูง มันผ่านการต้มด้วยความร้อนต่ำ แต่ใช้เวลานาน ข้อที่สามก็คือพยายามนอนให้เต็มอิ่ม นอนให้เต็มที่ อย่างผมวัยห้าสิบห้า ผมก็ยังนอนวันละแปดชั่วโมง บางคนเขาว่านอนกินบ้านกินเมือง และสำคัญมากก็คือมีจิตใจที่เบิกบาน มีจิตที่เป็นเมตตา และง่ายที่สุดก็คือเป็นอาสาสมัคร และพวกที่เป็นอาสาสมัครเนี่ย พวกนี้อายุยืน ผู้ที่เป็นภิกษุมีจิตใจที่เมตตา และท่านเหล่านี้มีอายุยืน ข้อสุดท้ายที่ผมมองว่าสำคัญมาก และไม่ได้หมายความว่าสำคัญน้อยกว่าข้ออื่นนะครับ ห้าข้อเนี่ยเปรียบได้กับเสาห้าต้น คุณขาดต้นใดต้นหนึ่งไม่ได้ ข้อที่ห้าก็คือการออกกำลังกาย ผมแบ่งเป็นสี่ส่วนที่ผมทำประจำก็คือ หนึ่ง HIIT ที่ผมจะอธิบายในคลิปนี้ สอง เล่นกล้าม คุณอาจจะใช้เครื่องยกน้ำหนัก วิดพื้น ซิทอัพ ครันช์ สควอต หรืออะไรก็แล้วแต่นะ ผมจัดว่าอยู่ในกลุ่มเล่นกล้าม ซึ่งใกล้เคียงกับโยคะ โยคะนี่ไม่ถือว่าเล่นกล้าม แต่ว่าเป็นการยืดเส้นยืดสายให้ตัวอ่อน และที่สำคัญก็คือคุณต้องพยายามขยับตัวทั้งวัน อย่านั่งเฉยๆ ระหว่างที่นั่งผมก็จะมีเครื่องมือที่ใช้บีบมือออกกำลังไปด้วย ซึ่งราคาถูกมาก หาซื้อออนไลน์ ผมซื้อทีนึงเป็นโหลเอามาแจก ส่วนอาหารเสริมนั้นยังเป็นรอง ผมไม่จัดให้อยู่ในเสาหลักด้วยซ้ำไป แต่ถ้ามีเงินคุณก็ซื้อ เพราะมันก็ช่วยได้เหมือนกัน การออกกำลังกายเขาแบ่งเป็นโซนตามอัตราการเต้นของหัวใจ เรียกว่าเป็นสูตรที่ป้องกันอันตรายจากการออกกำลังกาย แต่นั่นเป็น caution หรือเป็นข้อระมัดระวังทั่วไปที่คุณหมอหรือนักสุขภาพโค้ชออกกำลังกายเนี่ยเขาถือเป็นแนวทางให้กับประชาชนทั่วไป เอาเข้าจริงๆแล้วมันขึ้นอยู่กับสุขภาพของคุณด้วย คนที่เป็นโรคความดันอย่างเงี้ยจะใช้สูตรนี้มันก็ไม่ได้ ไอ้คนที่ฟิตมากๆ อย่างนักกีฬาอย่างเงี้ย ไอ้สูตรที่เขาให้มันก็จะต่ำเกินไป ทีนี้สูตรไหนล่ะที่เหมาะสม มันก็มีหลายสูตร แต่ไอ้สูตรที่คนทั่วโลกเขาจำกันได้มากที่สุด ก็คือสูตรที่ง่ายที่สุด สองร้อยยี่สิบ ลบด้วยอายุ เช่น คุณอายุ ห้าสิบห้า ก็ สองร้อยยี่สิบ ตั้งลบ ห้าสิบห้า ได้ หนึ่งร้อยหกสิบห้า แต่สูตรที่ผมใช้นั้นซับซ้อนกว่า ก็คือเอา สองร้อยสิบเอ็ด ลบด้วย หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของอายุ สมมุติว่าถ้าอายุ ห้าสิบห้า คุณก็ลากเส้นจาก ห้าสิบห้า ขึ้นไป จนไปปะทะเส้นดำเนี่ย แล้วก็ลากไปทางซ้าย ก็จะรู้ว่าอัตราการเต้นหัวใจสูงสุดก็คือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ย้อนกลับไป สิบ ปีก่อน นักสุขภาพเขาก็แนะนำว่าเอาแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของอัตราการเต้นสูงสุดก็พอ ก็คือไม่เกินโซน สาม ที่เรียกว่าแอโรบิก แต่แอโรบิกในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าเต้นแอโรบิกนะครับ คนส่วนมากเข้าใจผิด เต้นแอโรบิกส่วนมากมันจะขึ้นไปถึงโซน สี่ มันไม่ได้ใช้ออกซิเจนธรรมดาแล้ว การเต้นแอโรบิกคุณไม่สามารถเต้นได้ต่อเนื่องครึ่งชั่วโมง เพราะว่ามันอยู่ในโซน สี่ การวิ่งเหยาะๆนั้นอยู่ในโซน สอง เป็นสิ่งที่ตำราเก่าแนะนำมาตลอด ซึ่งผมไม่ได้คัดค้าน แต่ว่าการออกกำลังกายที่มีประสิทธิภาพสูงสุด ก็คือคุณมีเวลาน้อย เป็นคนขี้เกียจแบบผมเนี่ย จะออกกำลังกายวันหนึ่งเจ็ดนาทีแต่ได้ประโยชน์มากกว่าคนที่วิ่งวันละครึ่งชั่วโมง การออกกำลังกายแบบ HIIT คุณจะต้องออกให้ถึงโซน ห้า เช่นอายุ ห้าสิบห้า ในกราฟนี้ก็ต้องลากไปให้ถึงเส้นแดง และจุดตัดที่ว่านี้มันก็จะตรงกับ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด คุณจะต้องทำให้หัวใจเต้นอย่างน้อย หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ครั้งต่อนาที เป็นเวลาอย่างน้อยครึ่งนาที และแน่นอนไอ้การที่หัวใจมันจะเต้นสูงมากๆเนี่ย อัตราการเต้นของหัวใจปกติมันอาจจะอยู่ที่ เจ็ดสิบ แปดสิบ สำหรับคนที่ไม่ฟิต ถ้ามากกว่านั้นก็แสดงว่าเป็นอาการของโรคความดันสูง ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญของโรคไต อันนี้เป็นกราฟหัวใจของผม ที่วินาทีที่ศูนย์เนี่ยก็อยู่ที่ เจ็ดสิบ ผมออกกำลังกายหนักมาก หนักขนาดที่ว่ามันทะลุขึ้นไปแตะที่ สองร้อย แต่เป็นเวลาสั้นๆ สองร้อย นี้อาจจะอยู่แค่ ห้า วินาทีเท่านั้นเอง แต่ไอ้สิ่งที่ผมต้องการก็คือให้มันเกิน หนึ่งร้อยแปด สิบ อย่างน้อยครึ่งนาที มันขึ้นอยู่กับความฟิตของคุณ พอถึงแตะจุดสูงสุดแล้วเนี่ยปล่อยเลย การเต้นของหัวใจมันก็จะลดลง เป็นช่วงที่สองที่เห็น ช่วงนี้อาจจะกินเวลา สาม นาทีหรือ สอง นาทีครึ่ง ขึ้นอยู่กับความฟิตของคุณ ว่าคุณสามารถฟื้นกลับมาได้เร็วแค่ไหน แล้วก็ขึ้นอยู่กับระดับความสูงเหนือผิวทะเลที่คุณออกกำลังด้วย เหมือนนักกีฬา นักวิ่งเขาจะต้องจดเอาไว้ด้วยว่าเขาทำสถิตินั้นที่ความสูงเท่าไหร่ เพราะว่าวิ่งหนึ่งกิโลเมตรที่กรุงเทพเนี่ยมันไม่เหนื่อยเท่าวิ่งหนึ่งกิโลเมตรที่ภูกระดึง อย่างเช่นที่ผมอยู่ความสูง หนึ่งพันสองร้อย เมตรเหนือผิวทะเล อากาศเบาบางกว่าที่กรุงเทพ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ถ้าผมไปอยู่กรุงเทพปอดผมหายใจเข้าไปได้หนึ่งร้อย อยู่ที่บ้านที่แคนาดาหายใจเข้าไปได้แค่แปดสิบแปด สูดอากาศเข้าไปแต่ละครั้งปริมาตรเท่ากัน แต่ความหนาแน่นหรือมวลสารที่สูดเข้าไปนั้นมันน้อยกว่า มันก็เป็นข้อดีที่ทำให้ผมเหนื่อยง่ายกว่า เพราะฉะนั้นนักกีฬาในต่างประเทศโดยเฉพาะสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยได้เปรียบมาก เพราะเขาได้ฝึกบนที่สูง เวลามาแข่งจริงบนพื้นราบเขาได้เปรียบ พูดมานานขอคั่นโฆษณาแป๊บหนึ่ง ผมแนะนำมาตลอดให้ลดแป้งลดน้ำตาล กินน้อยมื้อ ตัดข้าว ไม่ว่าข้าวขาวข้าวกล้อง แต่ตัวที่จะมาทดแทนได้ดีและราคาไม่แพง ก็คือไข่เป็ดต้มและปลากระป๋อง หลายคนไม่เชื่อว่าปลากระป๋องเป็นซุปเปอร์ฟู้ด บางคนยังหลงไปว่าปลากระป๋องมีสารกันบูด สาเหตุที่วิศวกรคิดอาหารกระป๋องขึ้นมา เพราะว่าเขาไม่ต้องการใส่สารกันบูดลงไปในอาหารถุง เขาปิดฝากระป๋องเรียบร้อยแล้ว จึงทำให้เชื้อโรคที่อยู่ในกระป๋องตาย และหลายคนก็เรียกร้องให้ผมทำปลากระป๋องคุณภาพสากลที่มีขายในยุโรปในอเมริกา ทำจากปลาซาบะชั้นดี มีโอเมก้าสาม ชนิด อี พี เอ ดี เอช เอ สูง ที่คุณจะหาได้เฉพาะในปลาทะเลเท่านั้น ปลาน้ำจืดอย่างปลาสวาย แม้จะมีโอเมก้าสาม สูงก็จริง แต่มันไม่ใช่ชนิด อี พี เอ ดี เอช เอ ที่ร่างกายสามารถนำไปใช้ได้โดยตรง และเป็นสูตรที่โซเดียมต่ำ ไม่ใส่น้ำตาล ขณะที่ใส่ซอสมะเขือเทศแท้ ไม่ใช่ซอสมะละกอ ใส่อย่างเข้มข้นด้วย และสำหรับไข่เป็ด ถ้าคุณฟังหมอรุ่นเก่า เขาก็จะห่วงเรื่องไขมันอุดตันในเส้นเลือด แต่ไม่มีใครเส้นเลือดอุดตัน เพราะไข่ต้ม ไอ้ที่อุดตันกันนั้นก็คือไข่เจียว โดยเฉพาะเจียวด้วยน้ำมันพืช ส่งเสริมการอักเสบในระดับเซลล์ในผนังหลอดเลือด มีหลายท่านที่ทดลองกินตามรูปที่เห็น ไข่เป็ดสี่ฟอง ปลากระป๋องหนึ่งกระป๋อง เป็นมื้อแรกทุกวัน สิบสี่ วัน รู้เลยว่าน้ำหนักลด ขณะที่ไม่สูญเสียกล้ามเนื้อ มะเขือเทศมีสารไลโคปีนที่ช่วยต่อมลูกหมากในผู้ชาย สายตา และผิวพรรณ ถ้าคุณสนใจก็ทัก ไลน์ แอท ลอยช้อยส์ ตามสไลด์ที่เห็น ขอบคุณครับ กลับเข้าสู่เนื้อหา ผมเองเป็นนักทดลองและชอบลองกับตัวเองนะและวิธี HIIT ที่ดีที่สุดก็คือใช้อุปกรณ์ที่เรียกว่า elliptical แต่ว่าคุณต้องถ่วงน้ำหนักให้หนักนะ ก็คือมีแรงต้านสูงๆ หมายความว่าเหมือนกับปั่นจักรยานขึ้นภูเขา แล้วแขนยังต้องโยกด้วย ถ้าแขนไม่โยกอาจจะมีน้ำหนักไม่พอที่จะไปถ่วงให้ล้อมันหมุน และผมต้องแนะนำจากประสบการณ์ว่าอย่าไปเอาตัวถูกๆ ไอ้ตัวที่ต่ำกว่าหมื่นเนี่ยไม่ต้องไปสนใจเลย เพราะว่าคุณเล่นหนัก อย่างน้อยๆก็ต้อง สองหมื่นห้าพัน และถ้ามีเงินก็เล่นตัวละ สามสี่ หมื่นไปเลย คุณภาพความคงทน ทนมือทนเท้านั้นมันต่างกันเยอะ คุณไม่ต้องการซื้อตัวละ เก้าพัน บาท แล้วก็เปลี่ยนทุกๆปี ถูกไหมครับ และจะว่าไปแล้วคุณไม่จำเป็นต้องซื้อของใหม่ คุณไปซื้อของมือสองก็ได้ แต่เอายี่ห้อดีๆ ตัวใหญ่ๆ และผมแนะนำให้ใช้แบบที่ล้ออยู่ข้างหน้า เพราะว่ามันจะเหมือนการปีนเขามากกว่าการวิ่ง มันจะหนักกว่า แต่ถ้าคุณไม่มี elliptical ผมก็แนะนำให้วิ่งแบบที่เรียกว่า sprint ก็คือวิ่งแบบเต็มเหนียวเลย ผมชอบบอกว่าเป็นการวิ่งหนีสิงโต ไม่ใช่การวิ่งไล่ล่าสิงโต คุณไม่มีสิทธิ์ warm up ทันทีที่เจอมันคุณต้องใส่เกียร์สูงสุดเท่าที่มีในชีวิต และหลักสำคัญที่คุณต้องรู้ก็คือมันจะไล่ล่าคุณแค่ สามถึงสี่ร้อย เมตรเท่านั้น ถ้าไกลไปจากนั้นแล้วมันไม่ไล่ละ มันไปล่าตัวอื่นดีกว่า เพราะฉะนั้นคุณจะรอดหรือไม่รอดขึ้นอยู่กับความเร็ว สามถึงสี่ร้อย เมตรแรก รอบแรกอาจจะ สองนาทีครึ่ง เพราะคุณมาจากการเต้นของหัวใจที่เป็นปกติ อาจจะ เจ็ดสิบ หรือ แปดสิบ นะ คุณก็ปั่นขึ้นไป หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ ก็แล้วแต่ เสร็จแล้วก็หยุด ระยะทางก็ประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย เมตร ขึ้นกับความฟิตของคุณ บางคนอ้วนอาจจะได้แค่ สามร้อย เมตรก็ได้ ก็ไม่มีปัญหา อันนี้เป็นสิ่งที่คุณต้องลองเอง แต่ย้ำก็คือวิ่งหนีสิงโต คุณต้องวิ่งสุดชีวิต ลองจับเวลาดูนะ อย่างน้อยที่สุดให้มันเต้นสูงสุดเนี่ยสักครึ่งนาที อย่างของผมเนี่ยจะไปให้จุดสูงสุดเนี่ยผมต้องใช้เวลาถึง สอง นาที และต้องค้างเอาไว้สักครึ่งนาที รอบแรกของผมก็ สอง นาทีครึ่ง และหลังจากพักให้หายเหนื่อย โดยประมาณก็ สาม นาที ขึ้นอยู่กับความฟิตเช่นกัน ถ้าคุณร่างกายไม่ฟิตก็ต้องพักสัก สี่ นาที แต่ถ้าคุณฟิตแบบนักกีฬา เหมือนผมเนี่ย ถ้าอยู่ที่กรุงเทพ ผมก็ใช้เวลาพัก สอง นาที สิบห้า วินาที แต่โดยปกติบ้านผมอยู่สูง หนึ่งพันสองร้อย เมตรเหนือผิวทะเล ผมก็ใช้เวลาพักนานขึ้นเป็น สอง นาทีครึ่ง ที่สำคัญก็คือเอาให้สบายใจเอาให้หายเหนื่อยก่อนนะแล้วค่อยวิ่งหนีอีกรอบหนึ่งทำอย่างเงี้ยสามรอบก็พอ มันเทียบเท่าคนที่วิ่งแบบเหยาะๆหรือจ็อกกิ้งวันหนึ่งเป็นชั่วโมง ไขมันในช่องท้องหรือไขมันเลวเนี่ยมันก็จะสลายได้ด้วยวิธีนี้ และผมต้องเตือนว่าคนที่วิ่งเกิน สิบ กิโลไม่ได้ช่วยให้สุขภาพดีขึ้น โดยเฉพาะถ้าวิ่งเกิน สิบห้า กิโลเนี่ยสุขภาพคุณจะเลวลงด้วย กล้ามก็จะหดหาย เพราะฉะนั้นผมถึงไม่สนับสนุนการวิ่งที่เกินมินิมาราธอน หรือประมาณหนึ่งในสี่ของมาราธอน นานๆคุณวิ่ง สิบ กิโลสักครั้งหนึ่ง อาจจะมีปีละครั้งที่วิ่ง ยี่สิบ กิโล แต่ไม่ใช่วิ่ง สิบ กิโลทุกสัปดาห์ ถ้าคุณอยากจะวิ่งทุกสัปดาห์ วิ่งทุกวัน เอาแค่ ห้า กิโลก็พอครับ ถ้ามีความสุขกับการวิ่ง แต่นั่นมันเสียเวลา สู้วิ่งหนีสิงโตวันละสามครั้งดีกว่า ทั้งประหยัดเวลากว่า และได้สุขภาพที่ดีกว่าด้วย คุณได้บริหารปอดและหัวใจ เพิ่มสิ่งที่เรียกว่า VO ทู max หรือ Variable Oxygen สูงสุดให้กับเม็ดเลือดแดงที่สามารถนำไปใช้ และหลอดเลือดนั้นมันมีการหดมันมีการขยายแบบเต็มที่ ใช้เวลารวมกับพักแล้วประมาณ สิบสอง นาที และ VO ทู max เป็น indicator ที่สำคัญที่สุดที่จะบ่งบอกว่าคุณมีอายุสุขภาพยืนยาวแค่ไหน แล้วคนที่มีสุขภาพดี เวลาเขาตายนั้นเขาหลับแล้วก็ตายไปเลย มันจะเกิดขึ้นได้สำหรับคนที่อายุ เก้าสิบห้า ขึ้นไป คนไม่ได้กลัวความตาย แต่กลัวว่าจะตายยังไง เป็นภาระหรือเปล่า จะนอนติดเตียง ห้า ปีก่อนตาย หรือว่ามีความสุขกับชีวิตจนถึงวันสุดท้าย แล้วก็หลับตายไปเลย ตอนอายุ เก้าสิบหก แบบควีนอลิซาเบธ และผมต้องเตือนอีกข้อหนึ่งก็คือคนที่ถามมาก ถามแล้วถามอีก ซึ่งผมก็มีญาติอยู่คนหนึ่งเจอทีไรก็ถามแล้วถามอีก คือคนที่ไม่ทำ คนที่ทำเนี่ยเขาจะลองผิดลองถูกเองเลย เขาจะไม่ถาม ทำได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้น แล้วก็ค่อยๆปรับ ให้มันดีขึ้น ดีขึ้น ดีขึ้น ดีขึ้นทุกๆสัปดาห์ โดยเฉพาะการถามแล้วถามอีก ผมจะไม่ตอบ ไม่ว่าจะใน Facebook กลุ่มกินน้อยอิ่มนาน ที่ผมแนะนำให้คุณเข้าไป มีอาสาสมัครที่ช่วยตอบคำถาม มากมายจากประสบการณ์ของเขา แต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน บางอย่างคุณไม่สามารถหาคำตอบได้จากคนใดคนหนึ่ง เพราะแต่ละคนร่างกายก็ไม่เหมือนกัน ถนัดไม่เหมือนกัน แต่ว่าการได้แชร์ประสบการณ์กันนั้น มันจะช่วยคุณได้เยอะ เอาละครับ ขอขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีครับ คุณสามารถดูคลิปอื่นในชุดสุขภาพโดยการคลิกที่โลโก้ Loy Academy คลิกที่ Playlist สำหรับคนที่มีคำถาม ผมแนะนำให้เข้า Facebook ค้นหากลุ่มกินน้อยอิ่มนาน มีเพื่อนสมาชิกที่มีประสบการณ์หลากหลาย เทคนิคที่แตกต่างกัน มีสมาชิกหลายหมื่นคนอยู่ในนั้น มีการแชร์ประสบการณ์ การอด การกิน การออกกำลังกาย และที่สำคัญก็คือไม่มีค่าใช้จ่าย เครื่องเทศประมาณสิบกว่ารายการ ที่ผมทำกินเอง แล้วก็มีคนอยากจะให้ผมทำขาย ก็สามารถสั่งซื้อผมตามสไลด์ที่เห็น ราคานี้ถือว่าขายถูกมาก ค่าวัตถุดิบกับค่าแรง บวกกำไรนิดหน่อยเท่านั้นเอง ผมแนะนำให้คนกินเบอร์รี่ อย่างละนิดอย่างละหน่อย ไม่ต้องกินมาก แต่ขอให้กินทุกวัน มันเปรียบได้กับอาหารเสริมตามธรรมชาติ มันเป็นส่วนที่ดีที่สุดของผลไม้ และมันมีน้ำตาลน้อย ส่วนโกโก้แมสช็อกโกแลตมีส่วนผสมของน้ำตาลจากหัวผักกาด อันนี้กินง่ายแล้วก็เป็นที่นิยมมาก แต่ว่าเวลาสั่งเนี่ยจะต้องรอคิว เพราะว่าเขาไม่มีการสต็อก เรียกว่าสั่งตามออเดอร์ มันเหมือนกับช็อกโกแลตราคาแพง กล่องหนึ่งเป็นหมื่น คุณจะเดินเข้าร้านแล้วก็สั่งช็อกโกแลต มันสั่งไม่ได้ คุณต้องสั่งล่วงหน้า แล้วเขาก็ทำเตรียมไว้ให้ แต่ถ้าเป็นช็อกโกแลตราคาถูก กล่องหนึ่งพันบาท อันนี้คุณเดินไปซื้อได้เลย เมื่อคุณสั่งมาแล้วได้มาแล้วก็ต้องกินให้หมดภายในเวลาสองเดือน แล้วมันก็เหมาะที่จะซื้อเป็นของฝากของขวัญปีใหม่ และรับรองได้ว่าคนที่ได้รับนั้นเขาประทับใจในรสชาติ เขาไม่เคยเจอรสชาติแบบนี้มาก่อน ถ้าเกิดเขาไม่เคยกินช็อกโกแลตกล่องหนึ่งเป็นหมื่นบาทจากต่างประเทศ แต่ว่าของไทยนั้นราคาถูกกว่ามาก ราคาถูกกว่ากันสามเท่า และเป็นที่น่าภาคภูมิใจว่าคนไทยสามารถทำช็อกโกแลตในเกรดนี้ได้ โกโก้นิปส์โกโก้แมสยังมีส่วนช่วยเพิ่มไขมัน เอช ดี แอล ลดโอกาสเกิดอัมพาตโรคหัวใจ โรคมะเร็ง ถ้าคุณสนใจโกโก้นิปส์โกโก้แมสแบบออร์แกนิกที่ปลอดยาฆ่าแมลงในระยะ สอง กิโลเมตร แล้วก็มีรสชาติหอมอร่อยตามธรรมชาติ และถ้าเกิดคุณมีสตางค์นะ คุณหาซื้อ Extra Virgin Olive Oil เอาของแท้ ถ้าเกิดคุณหาซื้อไม่ได้ก็ลองติดต่อไลน์ตามที่เห็น ของแท้ถ้าเกิดคุณเอาไปแช่ตู้เย็นมันจะเป็นไข รสชาติมันหอม กลืนง่าย ไม่บาดคอแบบของปลอมหรือของปลอมปน